ดูครับปลา ไปโหลมาเมื่อกี้ครับ กระมงครับ ไซส์นี้ก็โลกว่า โลบันครับโลบัน โอ้ย สวยๆครับ ไม่ขายครับไม่ขาย ไว้กินเองครับ โอ้ยยุมปุยครับยุมปุยพัว หมึกครับหมึก โอ้ย อืมตัวเดียวแล้ว ไม่ขายครับไม่ขาย <laughs>